สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ เมื่อกี้ คุณครู กด สตาร์ทเริ่มถ่ายทอดพอดี ยุงเยอะครับวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศนั่งถ่ายที่สวนยางนะครับที่หน้าบ้านของคุณแม่ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับยุงเยอะที่นี่ นะครับวันนี้มาเร็วหน่อยครับ เพราะว่า เผื่อว่าเดี๋ยวฝนตก นะครับก็ไม่เป็นไรถึงมาเร็วก็ยังมีนักเรียนที่เป็นแฟนตัวยง ยังให้กำลังใจคุณครูอยู่ตลอดนะครับเข้ามาชม4คนแล้วตอนนี้เก่งมากเลยนะครับ ลูกเจนนะครับลูกป๋อมแปมมาก่อนเพื่อนเลยนะครับหลวงพี นะครับแล้วก็ ตอนนี้ นักเรียนแฟนตัวยงนะครับ top fan คนใหม่คือลูกสุภวัฒน์ แอดโปยเซียนนะครับ เก่งมากๆด้วยช่วยตอบคุณครูตลอดเลยวันนี้ก็ช่วยตอบคุณครูนะขาประจำแฟนตัวยงมาแล้วเนี่ยลูกเจนนะลูกเจนก็ช่วยตอบด้วยนะลูกนะ ดีใจมากเลยนะครับที่นักเรียนยังให้ความสำคัญในการ เรียนภาษาอังกฤษในช่วงที่ยุคโควิดนี้นะครับยุคโรคโควิดระบาด ซึ่งไม่สามารถ ไปเรียนที่โรงเรียนได้คือโรงเรียนยังไม่เปิดนะครับ ก็เลยต้องเรียนออนไลน์กัน คุณครูอภินันท์ก็ได้คิดทำ สอนออนไลน์นี้ขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับนะเหมือนที่บอกลูกๆในเบื้องต้นนะครับคือทางโรงเรียนยังไม่ได้บังคับอะไรให้ทำนะครับคุณครูทำขึ้นเองพอทำขึ้นเองแล้วมันก็เลยมีประโยชน์ต่อนักเรียนทั้งประเทศเลยเพราะฉะนั้นคุณครูก็ เลยอัปโหลดลง YouTube ไปด้วย ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะลูกๆนะ ช่วยเข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube ให้คุณครูบ้างนะครับ ชื่อช่อง YouTube ว่า krunan Channel นะครับ ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ KRUNAN นะครับ krunan Channel ก็ CHANNEL นักเรียนจะได้ยินเสียงรถเครื่องวิ่งผ่านนะครับแล้วก็จะเห็นภาพด้วยด้านหลังด้านหลังก็เป็นแท้งน้ำประปานะครับ สีฟ้าๆอยู่ด้านหลังคุณครู วันนี้ถ่ายทอดสดเลยนะครับมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านอาจจะได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์บ้างรถยนต์บ้างนะครับ เพราะวันนี้ เป็นการไลฟ์สดจริงๆนะครับบรรยากาศสดๆเลยหน้าบ้านของคุณแม่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง โอเคครับวันนี้คุณครูจะมาถ่ายทอดหน้า มาเรียนหน้า15กันนะลูกนะ ครับผม ยินดีต้อนรับนะครับลูกวรยากรพิชัยรัตน์ก็เข้ามาแล้วลูกวรยากรนี่ก็รู้สึกว่าเป็นนักศิลปะคนหนึ่งเหมือนกันนะมีผลงานระดับชาติเหมือนกันเนี่ย คือระดับภาคว่างั้นเถอะนะ ถึงไม่ถึงระดับชาติก็น่าจะระดับชาติแล้วก็ไม่ทราบ เก่งนะครับสองคนลูกสรยุทธ์ด้วยอาจารย์วินิตสวัสดีครับมาอีกแล้วครับแฟนตัวยงอาจารย์วินิตต้องยกมือไหว้หน่อย อาจารย์วินิตให้เกียรติจริงๆนะครับ กำลังรับชมอยู่ เป็นกำลังใจให้ครับอาจารย์วินิตทักมาตลอดเลย เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงคุณครูนั่งสอนอยู่อาจจะมีญาติพี่น้อง <laughs> ขับรถมาข้างหลังชวนคุย ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่แปลกๆนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศสดๆกันไปเลยนะครับ ก็มานั่งสอนหน้าบ้านยังไม่ทันมืดนะครับ แต่ว่าภาพมืดนิดหน่อยเพราะกล้องคุณครูยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะลูกนะ เอาเลยครับเรามาเรียนกันเลยครับวันนี้หน้า15นะครับในหนังสือ Access 3 สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ทั่วประเทศนะครับที่ใช้หนังสือ ชื่อ Access 3 นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะลูกนะหน้าที่15นะครับ นักเรียนมสวนะครับนักเรียนมัธยมวัดควนวิเศษมูลนิธินะครับ มีหนังสือแล้วเปิดหนังสือได้เลยนะลูกนะ หน้า15วันนี้นะครับจะเป็น หัวเรื่อง Culture Corner นะครับ 1D นะครับ Culture Corner นะครับคุณครูไม่ได้เขียนให้ในสไลด์ Culture แปลว่าวัฒนธรรมนะครับลุง Corner แปลว่ามุม วันนี้คือเป็นมุมวัฒนธรรม นะครับ มาเรียนเรื่องมุมวัฒนธรรม นะครับในหนังสือเขาจะหยิบยกวัฒนธรรมของประเทศต่างๆในโลกมาให้เป็นตัวอย่างสักหนึ่งวัฒนธรรมวันนี้นะครับเป็นวัฒนธรรมของประเทศอะไรรอติดตามดูนะครับ นะครับมีเนื้อเรื่องนะครับลูกดูในเนื้อเรื่องเลยนะครับ ชื่อเรื่องว่า Yeoman Warders นะครับ Yeoman Warders นะครับ สองศัพท์นี้นะครับ แปลคล้ายกันนะครับคือแปลคล้ายกันมากเลยนะครับ Warder ก็แปลว่าทหารองครักษ์นะครับ Yeoman ก็แปลว่าข้าราชบริพาร เพราะฉะนั้นนะครับ The Yeoman Warder ก็น่าจะแปลว่าทหารราชองครักษ์นะลูกนะ ทหารราชองครักษ์ หรือ warder เนี่ยนะครับใช้ใน คำศัพท์แทนว่าผู้คุมหรือว่าทหารยามก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ตามรูปนะลูกนะ มีผู้ชายสองคนใส่ชุดสีแดงๆในหนังสือเนี่ย ก็น่าจะหมายถึงทหารราชองครักษ์นะครับ เพราะฉะนั้น the Yeoman Warders ก็แปลว่าทหารราชองครักษ์ครับผม ฝากติดตามเพจของหนูด้วยนะคะ Artly Talent โอ้ดีครับลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวคุณครูไปกดติดตามให้หนึ่งคนนะครับ Artly Talent โอ้เก่งมากเลยนะลูก วันละยากรเนี่ย นะครับ เก่งมากเก่งมาก นะครับ Artly Talent นะครับความท้าทายในด้านศิลปะนะครับลูก เก่งมากตั้งเป็นภาษาอังกฤษเลย เรามาเรียนเรื่องทหารราชองครักษ์กันนะครับ A trip to London is never complete without a visit to Tower of London นะครับ A trip หมายถึงการเดินทางนะครับการเดินทาง to แปลถึงนะครับถึงเมืองลอนดอนกรุงลอนดอน is never complete นะครับ จะไม่เสร็จสมบูรณ์หรือว่าไปไม่ถึงนั่นเองนะภาษาบ้านเราก็จะพูดว่า ยังไปไม่ถึงลอนดอนแน่เลยถ้าคุณไม่ไปเที่ยวนะครับ without a visit โดยปราศจากการเยี่ยม to the Tower of London ไปเยี่ยมหรือว่าไปเที่ยว Tower of London Tower of London นี่น่าจะเป็นหอคอยอะไรสักอย่างนะครับ หอคอย หรือว่าตึกเก่าแก่อะไรสักอย่างในกรุงลอนดอนนะลูกนะ นี่คุณครูแปลให้ ทีละศัพท์นะครับเดี๋ยวไปเอาใจความจะแปลให้กันด้านล่างนี้นะครับลูก The Yeoman Warders or Beefeaters นะครับ guard the tower นะครับ The Yeoman Warders ก็คือทหารราชองครักษ์นะครับหรือนะครับ เขาเรียกในกรุงลอนดอนก็จะเรียกกันว่าพวก Beefeater นะครับ Beefeater คืออะไรเดี๋ยวจะมีเฉลย ในบรรทัดต่อไปนะครับ Guard the tower นะครับ Guard ก็แปลเป็นคำกริยานะครับแปลว่าทำหน้าที่ดูแลรักษา รักษาอะไรครับก็คือรักษาตึกนี้ครับตึกลอนดอนเนี่ยนะครับ London Tower นะครับเป็นผู้ดูแลรักษาตึกนี้ King Henry นะครับ 8 นะครับตัวนี้คือ 8 นะครับเครื่องหมายตัว V นี่คือเลข 5 ภาษาโรมันนะครับขีด1ที1ครั้งก็คือเลข1ก็นี่เป็นเลข8 King Henry ที่ 8 นะครับ King Henry 8 นะครับ first introduced Beefeater in นะครับ 1485 นะครับ เวลาอ่านคศได้อ่านทีละ 2 ตัวนะลูกนะ ไม่อ่าน 1400 นะครับ 85 อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ลูกต้องอ่าน 14 นะครับ 85 ก็คือนะครับพระราชาเฮนรี่ที่ 8 นะครับ first introduce นะครับ ก็คือเป็นพระองค์แรกนะครับที่ได้แนะนำตึกLondon Tower นี้ขึ้นมานะครับ ที่ได้แนะนำหรือว่าที่ได้ เผยแพร่นะครับ เผยแพร่ไม่ได้เป็นผู้สร้างนะครับ introduce นี้นะครับ คนอื่นสร้างนะครับ ในปีคศ 1485 นะครับ introduce คือนำมาแนะนำนะครับนำมาเปิดเผยหรือว่านำมาเผยแพร่ให้ ทั่วโลกได้ทราบนะครับ They were his นะครับ bodyguards นะครับ They นะครับในที่นี้คือทหาร Yeoman Warder เนี่ยนะครับ พวกทหารราชองครักษ์เนี่ยนะครับ เป็น his bodyguard ก็คือเป็นบอดี้การ์ดของพระองค์นั่นเองนะครับ ของพระองค์พระราชาเฮนรี่ที่ 8 นะครับ They look after the prisoners in the tower and guard the crown jewels นะครับ They ก็คือพวกทหารราชองครักษ์นะครับ look after นะครับ เป็น phrasal verb นะครับ แปลว่าดูแลเอาใจใส่นะครับ ดูแลรักษา ทหารราชองครักษ์ก็มีหน้าที่ในการดูแลรักษา the prisoners เมื่อก่อนนะครับ prisoner ก็แปลว่านักโทษนะลูกนะ prisoner ดูแลนักโทษหรือว่าคุมนักโทษนั่นเอง in the tower ก็คือในตึกนี้นะครับ ตึกนี้จะขังนักโทษเอาไว้ and guard the crown jewel นะครับ and guard the crown jewels นะครับ guard เมื่อกี้คุณครูก็บอกแล้วนะครับ เป็นคำกริยานะตัวนี้ เป็นคำนามก็ได้นะครับ แต่ในประโยคนี้ทำหน้าที่เป็นคำกริยาใส่ ed ด้วยนะครับ เป็นอดีต ก็คือดูแลรักษา รักษาอะไรครับ crown คือมงกุฎนะครับ jewel นะครับ jewel หรือว่า jewelry นะครับ ก็คือเพชรนิลจินดา ก็คือมงกุฎอัญมณี มงกุฎเพชรพลอยนั่นเองนะครับ มีหน้าที่ดูแล มงกุฎด้วยนะครับ แล้วก็ดูแลนักโทษด้วย These days นะครับ they guide the tourists who visit the tower แต่เดี๋ยวนี้นะครับสองคนเนี่ยนะครับในรูปในหนังสือนะครับท่านนักเรียนที่มีหนังสือเนี่ย this day นะ these days นะครับ คือปัจจุบันนี้หรือว่าเดี๋ยวนี้หรือว่าสมัยนี้นะครับ They ก็คือทหารราชองครักษ์ทั้งหมดนะครับ มีหน้าที่ในการ guide the tourists guide ก็คือให้คำแนะนำนะครับ เป็นคำกริยา ให้คำแนะนำแก่นักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งหลาย ผู้ซึ่งนะครับ visit the tower ผู้ซึ่งมาเที่ยวนะครับ มาเยี่ยมชม tower แห่งนี้ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แล้วยังลุงนะบอกแล้ววันนี้ว่าบรรยากาศ
ไม่โทรรับ
สดๆ วันนี้ได้บรรยากาศสดๆนะครับ เสียง
โทรรับดูนะ
ได้บรรยากาศสดๆนะ <laughs> เสียงรถมอเตอร์ไซค์ผ่านบ้างอะไรบ้าง คนพูดบ้าง They also take care of the eight big black ravens which live in the tower นะครับ พวกเขานะครับ ตอนนี้คือเป็นทำหน้าที่เป็นไกด์นะครับ เป็นไกด์ให้กับนักท่องเที่ยวในการบรรยายความเป็นมาเกี่ยวกับตึกLondon Tower นะครับ นอกจากนั้นนะครับ they also take care เขาก็ยังดูแลนะครับ ดูแล take care ก็คือดูแลกับ look after ก็เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันดูแลเอาใจใส่ also ด้วยเหมือนกันดูแลอะไรครับ ดูแล eight big black ravens นะครับ ravens แปลว่ากาดำหรือว่านกกาเหว่านะครับ นกกาเหว่าสีดำตัวใหญ่ๆนะครับจำนวน 8 ตัวนะครับ ซึ่ง live in the tower ซึ่งอาศัยอยู่ที่ตึกแห่งนี้นะครับ เนี่ยในรูปนะครับลูกแต่ว่าคุณครูไม่ได้เอารูปมาให้ดูนะ เด็กนักเรียนที่มีหนังสือเนี่ย มีรูปกาดำอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ลูกกิฟนะครับกำลังรับชม โอเคครับ เดี๋ยวคุณครูขึ้นคำแปลให้นะลูกนะ นี่ขึ้นคำแปลให้สักครู่หนึ่งเผื่อว่านักเรียนดูย้อนหลัง จะได้กดวิดีโอ stop แล้วก็ได้ดูว่าตัวไหนแปลว่าอะไรนะครับ เผื่อศัพท์ไหนแปลไม่ได้ วันนี้มีไม่มากนะครับ ผมเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วก็มีการตอบคำถามสัก 3-4 ข้อเท่านั้นเอง เดี๋ยวเตรียมตอบคำถามหน่อยนะลูกนะดูให้จบเรื่องนะครับ ดูให้จบเรื่องอ่ะย่อหน้าถัดไปครับ There are 36 yeoman warders นะครับ There are นะครับแปลว่ามีนะลูกนะ There are ตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์นะครับถ้า there is นะครับ ตามด้วยคำนามที่เป็นเอกพจน์ แปลว่ามีนะครับ มีทหารราชองครักษ์จำนวน 36 คนนะครับ They all live in the tower with their families. They ก็คือทหารราชองครักษ์ทั้งหมดนะครับ all แปลทั้งหมด live in live in อาศัยอยู่ในตึกนั้นเลยครับ ตึก London Tower อยู่กับใครครับ with their families อยู่กับครอบครัวนะครับ ลูกเมียอะไรมาอยู่ในตึกนั้นหมดเลยนะครับ เป็นบ้านพักไปเลย The Beefeaters are famous for their red and gold uniform. Beefeater นะครับ คือศัพท์หนึ่งที่ใช้เรียกแทนทหารราชองครักษ์เมื่อกี้นะครับลูกนะครับ เรียกว่า Yeoman Warder ก็ได้ เรียก Beefeater ก็ได้ เดี๋ยว Beefeater นี่มาจากไหน เดี๋ยวค่อยดูคำเฉลยนะครับ Beefeater ก็คือทหารราชองครักษ์เหล่านี้นะครับ are famous นะครับ famous เป็นคำ adjective ใช้คู่กับ verb to be มีชื่อเสียงนะครับ มีชื่อเสียง มีสัญลักษณ์เป็นที่เลื่องลือมากในเรื่องของ for their red and gold uniform ก็คือเหมือนในรูปอะลูก ก็คือยูนิฟอร์มนะครับยูนิฟอร์มเครื่องแบบของเขานั้นสีทองและก็สีแดงนะครับ มีเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เป็นทหารราชองครักษ์ที่เฝ้าอยู่ที่ตึกนี้นะครับ จะใส่สีนี้เลยสีแดงแดงทองนะครับ But they only wear this on formal occasions. แต่นะครับ แต่ไม่ได้สวมทุกวันนะ พวกเขาจะสวมชุดนี้ก็ต่อเมื่อมีโอกาสพิเศษพิเศษเท่านั้นนะครับ โอกาสที่เป็นทางการเท่านั้นนะครับ formal เนี่ยแปลว่าเป็นทางการนะลูกนะ formal occasion occasion แปลว่าโอกาสนะครับ โอกาสที่เป็นทางการเท่านั้นนะครับ ที่จะใส่ชุดสีแดงขลิบทองนี้นะครับ Most of the time โดยส่วนมากแล้วนะครับ ต้องแปลว่าโดยส่วนมากนะครับ most of the time ก็คือวันอื่นๆนะครับ วันอื่นๆ หรือว่าช่วงเวลาอื่นๆแล้วจะใส่ชุดนะครับ a dark blue uniform uniform แปลเครื่องแบบ blue สีน้ำเงิน dark แปลว่าเข้มมืด ก็คือสีกรมท่านั่นเองลูก สีน้ำเงินเข้มนะครับ dark แปลว่ามืด แปลว่าเข้ม with red trimming ชุดสีน้ำเงินเข้มนี้นะครับ ก็จะมีครับ trimming นะครับ เดี๋ยวมีคำแปลให้ด้านล่าง ในหนังสือจะมีตัวเล็กๆ หมายเลข 2 ไว้นะลูกนะ ในตอนจบของข้อความเนี่ยลูกก้มลงไปดูในหนังสือเลยนะครับ เขาจะเขียนว่า pieces of material just to decorate clothing นะครับ ให้ความหมายให้นิยามของว่า trimming เพราะ trimming ก็คือชิ้นส่วนของวัสดุนะครับ pieces แปลว่าชิ้นส่วน of แปลว่าของ material ก็คือวัสดุ ชิ้นส่วนของวัสดุที่ used to ใช้เพื่อนะครับ used to แปลว่าใช้เพื่อ decorate ประดับนะครับ เพื่อประดับ clothing ประดับเสื้อผ้า เพราะฉะนั้น trimming ก็เลยแปลว่าคล้ายๆเครื่องหมายนะครับ ตราสัญลักษณ์ในการมาติดไว้บนเสื้อนะครับ สีแดงนะครับ เครื่องหมายตัวนั้นสีแดงนะครับ red trimming โอเคนะครับดูคำแปล